พี่เต๋า
บาสทางด้านนี้ด้วยนี่ริมนี้นี่ทางฝั่งพิพาทด้านหน้านี้
เอาแล้ว
หมดเลย
พี่เต๋า
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
หมดเลยมา
นุ่นเขาบอกหมดเลย
อะไร
เขาบอกหมด
และ
ทุกคน
เลย
อ้าวหมดเลยเหรอ
เออ
ฟังข้างหลังออกมาให้หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
หมายถึงว่าเฉพาะแค่ฉากตรงหน้านี้นี่
ก็พูดหมดเลยหมดเลยนั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องแบงค์นี้ด้วยหนู
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องเบลด้วยเบลด้วยนี่ริมฝั่งวิพาท
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อีหลงเดี๋ยวโดนหน้าเขา
เอาตัง
ตังเรื่อง
พี่แบงค์
ตังหล่น
ครับ
ตังใคร
ตังหมู
เต่าด้วยเต่าริมนี้ด้วยมาทางริมนี้หมด
ของกูอีโดงมึงขโมย
ไม่คือขโมยพี่หรอก
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณ
ตอนนี้ลิเกเราจะย้ายมาเล่นทางฝั่งพิพาทนี่บ้างแล้วครับ
ครับขอบคุณ
ย้ายมาทางนี้บ้าง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมจากวัดเสด็จด้วย โน่
เอามาอีกแล้วหน้าเวทีครับ
ไอ้หาพวกเรานี่น่าเปิดร้านขายของชำเว้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงดูดิอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย
นู่นแล้วมึงมาแย่ตูดเลยกูเนี่ย
อ้าวของใครโนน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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวหน้า
ครับ
ครับ
เวที
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณ
คะ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ
กูกลัวไหนวะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณรางวัลนะครับบอยกับ
แบตเริ่มอ่อนแล้วเฮ้ย
ใครวะมึง
เสียงเริ่มลอยแล้ว
หาต้นเสียง
เสียงเริ่มมานี่แล้ว
เดี๋ยวเด็กหายครับตอนนี้หลงแม่หรือหลงพ่อเนี่ยหนูดูแลเอาออกไปนนออกไป
ค่ะ ไปดิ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 
ใครเป็นญาติ
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูก
ไม่ต้องร้องหนูไม่ต้องร้อง
พี่ถามที่น้องชื่ออะไร
ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องนิ่งแล้วจะได้เงียบ
นี่
ไม่ร้องอะร้องกำเบื่อ
เฮ้ยมันกลัวหน้ามึงมันกลัวหน้ามึง
แม่ต้องร้องอะร้องกำเบื่อ
ไม่ต้องร้อง
เรียกว่ามือ
เด็กอะนะ
นี่ฉันเนี่ย
ไป
เล่นเองตบเองด้วย
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
โดนใครตบ
ทำไมแม่หนีเหรอ
ไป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 
ชื่ออะไรลูก
ไม่รู้เขาตามหา
ชื่ออะไรลูก
ไม่
มากับพ่อหรือมันกับแม่ไม่รู้
ฮะ น้ำ
แม่น้ำ
แม่ชื่ออะไร
แม่จ๋า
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 อันนี้เขาเรียกหาแม่จ๋า
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่ออะไร
อ๋อ
มึงอย่าไปกดดันเด็กค่อยถาม
หนูชื่อน้ำแม่ชื่ออะไรลูก
จ๋า
ไม่ต้องเรียกยังไม่ต้องเรียกตอนนี้ถามชื่อแม่
เอาดี
รู้ไหมล่ะ
ๆแม่
อ๋อแม่ชื่อจ๋า
แม่ชื่อแม่จ๋า
พ่อชื่ออะไรครับ
แม่จ๋า
นี่เหรอคะ
แม่น้
คนนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่แม่
แม่จ๋าอยู่ไหนครับแม่จ๋าอ๋อ
เรียกหนู
อ๋อนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฟาดด้วยไก่นะ
แม่น้ำ
ครับ
น้องใส่เสื้อสีเงิน
แม่น้ำหนู
น้อง
แม่น้ำน่านหรือแม่น้ำเจ้าพระยาลูก
ครับ
ไม่ใช่ ชื่อน้องน้ำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องมารอตรงฝั่งพิพาท
ชื่อน้องน้ำ
เอาแม่
นี่ครับใครเป็น
ครับ
แม่จ๋า
ญาติรู้จักมารับเด็กด้วยนะครับ
มาลูกมาไม่ต้องร้องลูกมา
เฮ้ยเอาเข้าแก๊งเราดิแก๊งพานทองอะ
แม่
โอ้ ให้เด็กไปมีอนาคตที่
เฮ้ย
ครับ
ดีเถอะ
ตรงนี้ก่อน
เออ
ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแม่เดินเดินอยู่ออกมาจากห้องน้ำจะได้เฮ้ยลูกกูเป็นลิเกแล้ววะ
ครับครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ว่างี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มา
ใครคะ
เราจะได้ถามเขาเลย ว่าเขามีธุระอะไรก็จะได้คุยกันนะ
ครับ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 
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอถามครับอันนี้ไก่นี่สุกหรือยังครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ
ยัง
เหลา
ขอบคุณค่ะ
พี่แบงค์ทางด้านนู้นด้วย
ขอบคุณครับ
หมดเลยทุกคนเลย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณค่ะ
แม่จ๋าอยู่ไหนมารับลูกด้วยครับแม่จ๋า
ขอบคุณนะครับ
น้องน้ำน้องน้ำ
น้องน้ำรออยู่นะครับใครรู้จักเป็นญาตินะครับมารับด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ใส่สูทสีน้ำเงินเป็นเด็กผู้ชาย แม่จ๋า
ไปเรียกเขาแม่จ๋านึงเป็นลูกเขาไงน่ะ
เออ
ไม่ใช่เขาชื่อจ๋า
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ก็มีนิดนึงค่ะ
ถ้ามีถ้างั้นผมรบกวนคุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
อย่ามาจับเรา แม่ เราก็สวยนะเราก็ต้องเล่นตัวมั่งเซ เดี๋ยวจะมาให้ผู้ชายจับมั่วซั่วไป มันไม่ได้นะ รู้ไหมทุกคน เอา อะไรเดี๋ยวดูใต้นี้ก่อนเดี๋ยวที่หนูหันไปเดี๋ยวเขาก็วิ่งหนีเหมือนไอ้สองตัวหมานั่นน่ะ เนี่ย ใช่ นี่หล่อมากหล่อมากเลย หล่อมากชีวิต
คุยกับใคร
เน่ ใส่สูทสีเทาด้วยนะเห็นไหม ไม่ต้องมาทำ mini heart ให้เราหรอกนะ
คุยกับใคร
เธอ นี่ชูสองนิ้ว
คุยกับใคร
คุยกับน้องสาวหนูดูดิพี่อะไรนักหนาเนี่ย
ก็ไปแล้วบอกคุยกับน้องสาว
น้องสาวหนูอยู่ใต้นี้แล้วจะทำไม
น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อว่าน้องไอ้นี่น้องแคบหมู
น้องแคบหมู
น้องแคบหมู
อะไร
อ๋อ
อะไร เป็นอะไร ฮะ
น้ำก็ไม่มี ก็กินน้องสาวไอ้นี่เข้าไปแล้ว
ล้างปากเลย บังเอิญจริงๆ
อะไร นี่ไม่ต้องไปเสือกเขาหรอกแคบหมูเขาไม่ได้คุยกับเองนะ
ฮะ
ไม่ต้อง
คุยกับใครอ่ะ
ร้อนก็บอก น้องชายฮะ
น้องชาย
ครับผม
ชื่ออะไร
ปงเหน่ง
อ๋อ
โอ๊ย มึงไม่ขยะแขยงมันนะ
กูรักน้องโป๊งเหน่ง
อีน่าเกลียด
ถึงว่าเห็นคนหัวโล้นไม่ได้
หันหน้ามาเลยครับคุณ
ได้ค่ะคุณแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีออกจากตรงนี้นะ
ผมไม่วิ่งหนีแล้วครับผมจะได้คุยกับธุระ
หมดเลยหมดเลย
ได้ถูก
กับคุณผู้หญิง
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้เรานับ1 ถึง 3ก่อนแล้วเราจะหันไปแต่ว่าเราไม่ได้นับอย่างนี้นะไม่ได้นับธรรมดา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราไม่ได้นับธรรมดา
ใช่
คือนับยังไงล่ะครับคุณ
เอาล่ะ
ครับ
1เท่ากับวัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
วันก็คือ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ไป
แต่กูรู้นะ โอเค
ดนให้รางวัลนะดน
เล่นกันไปเลยนะเดี๋ยวกูมา
ใช่
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
ไปขายตั๊กแตนแป๊บ
อ้าว
ฝากไว้ไม่ได้ไม่ขาย
ขายเหรอนึกว่าหลวงพ่อที่นี่ให้บนตั๊กแตน
เป็นลิเกแป๊บเดียวเป็นไม้เสียบตั๊กแตนให้เขา
รูปร่าง
ทุเรศรูปร่างทุเรศยังทำตัวทุเรศอีกมึงอ่ะ
อะไรของมึงไอ้โลกหมา
ไปสิมึงจะไปมึงก็ไปเลยไม่ต้องมาพูดเดี๋ยวกูไปเนี่ยวันแรกวันแรกอะไรไปเถอะไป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 คือไป
ดำดง ดำ ตะกแตน
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมึงหรอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กูไม่ถูกใจกูไม่ถูกใจ
กูไม่ได้ชอบขี้หน้ามึงไม่ได้อยากอยู่หรอก น่าเกลียดนะว่าแล้ว
อ๋อ
เบาๆนะเดี๋ยวจะเข้าสมองกู ไปไหนก็ไปไป
โอ๊ยกูก็ไม่ได้อยากอยู่ใกล้มึงสารลูกสารลางนะฮะ
กูแหมกูไม่ได้อยากอยู่กับมึงหรอกค่ะ
นึกน่ะ ไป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 นี่เล่นหลายๆคืนติดกันน่ะกางเกงซักบ้างนะ ใส่จนมันเข็นไหมแล้ว
เข็นไหม เข็นไหมแปลว่าอะไรวะ
เข็นไหมคือ ไม่ใช่ถูก
ไม่ค่อยได้ยินเสียงมันเบา
เอาใหม่ เข็นไหมคือ
อ๋อ
ใช่ถูกใช่ถูก
ดังก็ดังซะจริงจังเลย
ก็จริงอ่ะ
อะไรอีกอะไรอีก เข็นไหม
กูเนี่ยไม่อยากจะด่าเลยมึงมากมายเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะกูด่ากูก็ปวดสมองเพราะกูคิดอยู่ ไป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 ซะไอ้ขิ้นไป
อะไรนะ
ไอ้ขิ้นไป
ไอ้ขึ้นไป
ขิ้นไปขิ้นไป
แปลว่า
วงวิพากษ์กันเหรอ
แต่ว่า
ไปไปไปไอ้กระปั๊มโดก
โอ้
อะไร
ไป
อะไรนะ อะไรคือกระปั๊มโดก
จะหัวเราะทำไมอ่ะ
อ้าวไม่หัวเราะ
อืม
รู้เหรอ
ได้ไงพายเขาเป็นคนกระซิบมึงให้พูด
อย่า เขาจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงมึงอย่าทะลึ่ง
ขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง
มึงนี่มันที่สุดจริงๆอ่ะชีวิต
ขออีกคำหนึ่ง
อะไร
ขออีกคำหนึ่ง
อ๋ออะไร อะไร
อ่ะทีอย่างนี้ไม่พูดซะแล้ว
เอาดีๆ ไปสิกูไม่อยากด่ากูไม่อยากด่ามึงแล้วอ่ะ
ขออีกคำหนึ่ง
ไปไปไปไอ้กระเป็ดโขก กระเป็ดกระเป็ดโขก
กระเป็ดโขก วันนี้มีกระปั๊มโดก กระเป็ดโขก
ทำไม
เออกูไปก็ได้กูไม่อยู่หรอกอีหาดเจ้าถี มึงลองถามเขาเอา
ห้ามพูดนะ แต่ว่า มันจะเดินลำบากไหมอ่ะเธอ
คุณอย่าไปสงสัยเลย
โอเคไม่ต้องสงสัยเนาะ 2 3
เฮ้ย
อ๋อ